สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสายลุยมาแล้วนะคะ วันนี้ลูกปัดรายงานตัวค่ะคุณผู้ชม เราจะรวบรวมเรื่องราวลุยๆ และวันนี้เรามาในธีม อาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
ชอบเที่ยวแบบไม่ไกลกรุงเทพ
วิว 360 องศานะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านางกินเบ็ดแล้วอะคะ
น้ำหนักอะครับ
เอาขึ้นมาลอยฟ้าสิ
อยากจะลองชิม อยากจะรู้ว่าอรรถรสในการที่เรานั่งปิ้งหมูกระทะบนแบบ rooftop มันจะเป็นยังไงนะเครื่องดื่มหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหลักสิบแต่วิวเนี่ยหลักล้านคุณผู้ชม
อยู่เพียงผา
นี่เลยห่างนิดเดียว
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศคาเฟ่ข้างในกัน
ค่ะ
ที่แรกที่ปัจจะพาคุณผู้ชมไปลุยในวันนี้นะคะ เราจะพาไปกลางทะเล ไปลอยแพอ้าวไปลอยแพทำอะไรตกหมึกค่ะคุณผู้ชม ราคาหลักร้อยแต่วิวนั้นหลักล้านจริง ๆ นะ แล้วอย่างหนูไม่เคยตกเลย
เดี๋ยวเรามีพนักงานหรือการ์ดเนี่ยครับคอยสอนให้
ค่ะ อุปกรณ์มันมีอะไรบ้างคะพี่พงษ์คะ
ใช้โยเขาเรียกว่าโยตกหมึกครับ
จ้ะ
ตัวนี้พอลงไปในน้ำมันจะสะท้อนแสงครับ
ค่ะ
ตอนเรายกไปยกมาปลาหมึกมันนึกว่าเหยื่อจะวิ่งมาเกาะตกง่ายๆครับตกง่ายกว่าปลา
บรรยากาศได้ไฟเขียวมาแล้ว ทุกอย่างพร้อมไปเดี๋ยวเราไปตรงไหนดีคะพี่พงษ์คะ
ครับ เราไปตกหมึกกันเลยตรงนู้นครับ
ไปกัน อันนี้นั่งยังไงคะพี่พงษ์คะ
ปลดหน้าลอกออกครับ
ไปมันไปเลยอะพี่พงษ์
ให้มันหยุดแล้วเราก็ปิดหน้าลอกหยุดแล้วครับปิดหน้าลอกเลยครับ
ตรงนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะม้วนขึ้นมาให้ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึงครับโอเคครับพอแล้วครับอันนี้วิธีการตกก็คือเรียกโศกหมึกตอนขึ้นให้เอาเร็วนิดนึงครับกระตุกนิดนึงตอนลงให้ลงช้าๆ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านางกินเบ็ดแล้วอะคะ
น้ำหนักอะครับถ้ามันมากินปุ๊บมันจะหนักเพิ่มขึ้นนะครับหนักเพิ่มขึ้นเราก็ม้วนแหละครับ
จ้ะ โอ้ยพี่ได้แล้วว่ะแสดงว่าตรงเนี้ยต้องเป็นชัยภูมิที่เหมาะอะ อะไรอะทำไมได้แล้ว <laughs> หมึกหอมเหรอ เราจะได้ไหมนะ รอลุ้นกันค่ะ ในเมื่อฝีมือเรามันไม่ได้เราก็ต้องพึ่งอาจารย์ แล้วพี่พงศ์ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละมันต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทำอะไรกินแล้ว
ปลาหมึกสดๆแบบนี้นะครับต้องทำเป็นซาซิมิครับ
หมึกสดสดลองเลยเพราะว่าแบบใสมากแบบนี้เลยอ่ะ
กรอบ ไม่เหม็นคาวครับไม่เหม็นคาวครับ
ไม่เหม็นคาวค่ะ
ต้องหนวดมันยังดูดอยู่ไหมครับ
อุ้ย เราจิ้มนี่เลยซีฟู้ด
ซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรานี่รับรองว่ารสชาติแน่นอนครับ
พร้อมครบครันอยู่ที่นี่มาสนุกมา enjoy กันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบเที่ยวแบบไม่ไกลกรุงเทพ
ใช่ครับ
มากันได้
แล้วก็ไม่อันตรายเพราะอยู่ใกล้ๆฝั่งอ่าวพัทยานี่ครับได้วิว
ค่ะ
360 องศานะครับ
อยากจะตกหมึกอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แต่ว่าไม่อยากออกเรือที่เนี่ยแหละปลอดภัยแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่พงษ์มากๆเลยนะคะขอบคุณพี่พงษ์ค่ะ
ใครไม่ชอบตกหมึกแต่สายหมูกระทะขอให้มาทางนี้คุณผู้ชม เราจะพาไปดูวิวบนหลังคาสูงเลยคุณผู้ชมกับร้านนี้ค่ะหมูกระทะรูฟท็อป คือว้าวมากไม่คาดคิดว่าบน rooftop นั้นจะมีหมูกระทะขาย
ค่ะ เรามีพื้นที่ของเราอยู่แล้วค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่เปิด
ค่ะ
Open Air เป็น Rooftop Bar อันนี้คือจุดแข็งของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็มองหาว่าอาหารอะไรนะที่มันจะถูกปากคนไทย
ค่ะ
แล้วก็แบบแซ่บๆ เข้าถึงง่าย
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมูกระทะ เอาขึ้นมาลอยฟ้าซิเพลิดเพลินกับอาหารไปด้วย แล้วก็ชมวิวไปด้วยได้
ขึ้นมาที่เนี่ยเราจะเห็นวิวตอนช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน
ใช่ค่ะ
อยากจะลองชิมอยากจะรู้ว่าอรรถรสในการที่เรานั่งปิ้งหมูกระทะบนแบบ rooftop มันจะเป็นยังไงนะ
ใช
เดี๋ยวคุณโน้ตบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เลยชุดใหญ่ๆใช่ไหมคะ
่ ค่ะใช่ค่ะ
ใจกลางกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเริ่มชิมแล้วเพราะเราย่างไปในระดับหนึ่งโอเคน้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมเขาจะมี3แบบด้วยกันซีฟู้ดจิ้มแจ่วแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆสุกี้ก็คือหมูกระทะนี่แหละเราจิ้มแบบนี้ก่อนแวบ สีน่าทานมาก เข้มข้น มาที่น้ำจิ้มซีฟู้ดกันสักหน่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เนี่ยจะออกสีแบบดูรสชาติจัดจ้านโอ้โหเข้มข้นมาก แซ่บจัดจ้านมากทานหมูกระทะลอยฟ้าแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันเป็นความฟินเพราะว่าฟินทั้งบรรยากาศแล้วก็ฟินทั้งรสชาติของหมูกระทะที่นี่ที่คนไทยเข้าถึงได้นะคะใครอยากจะแวะมากันได้นะคะที่โนโวเทลสุขุมวิท 20 ค่ะ พานี้ก็จะตกหมูกระทะก็ต้องกินวิวต้องชมท้องก็ต้องอิ่มแบบนี้แหละถูกใจ ปิดท้ายนะคะเป็นอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆเลยคุณผู้ชมเราจะพาไปที่คาเฟ่ได้ชมวิวคฤหาสน์100 ล้านโอ้โหบอกเลยว่านาชยาเหมือนกับพจมานแห่งบ้านสายทอง บ้านของฉันนี่คือพจนัทแล้ววันนี้เราจะเข้ามาที่บ้านหรูที่นี่แหละ ไม่ใช่เหรอ อ่ะก็เข้าใจว่าเราคงจะได้มาที่แบบบ้านใหญ่ๆมากินกาแฟในบ้านซึ่งจริงๆไม่ใช่เลย
ตรงนี้เป็นบ้านอยู่อาศัยของพี่กับครอบครัว
แล้วร้านกาแฟล่ะคะ
ร้านกาแฟอยู่บนต้นไม้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่วาพาไปดูดีกว่า ตัวของคาเฟ่นี่เราตั้งชื่อว่าอะไรคะพี่วาคะ
เคียงผาคาเฟ่
อ๋อตรงนี้
เคียงผาอยู่เคียงผา
นี่เลยห่างนิดเดียวทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหลักสิบแต่วิวเนี่ยหลักล้านคุณผู้ชมวิวรอบๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วมันสดชื่น
เดิมทีเนี่ยก็จะมีความสุขแบบครอบครัว
แต่ตอนนี้ก็จะมีลูกค้าเรียกว่ามีเพื่อนๆแล้วกันเนาะแวะเวียนมาหา
เพื่อน มาก
<laughs> เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันคุณผู้ชมไปค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
เป็นอาโฟกาโต้เป็นช็อตกาแฟตัวเอสเปรสโซ่นะคะแล้วก็จะแบบราดบนไอศครีมวานิลลา
ดีมากเลยคุณผู้ชม มันมีไอศครีมด้วยนะ เหมือนมันเป็นแบบกาแฟแล้วก็ใส่ขนมหวานไปด้วย ก็คือไอศครีม อันนี้คือดาโกน่านะคะ ที่เป็นกาแฟที่มีฟองนม จะนุ่มๆคุณผู้ชม กาแฟเนี่ยจะแบบเป็นกาแฟที่แบบมีความเข้มข้นผสมนม ไม่หวาน ทานแบบ ง่ายๆ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็ต้องไปเดินย่อยสักนิดนึง ไปชมบรรยากาศรอบๆเคียงผาคาเฟ่กันดีกว่าไป
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้มาชมรอบๆนะคะ รู้เลยว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็สิ่งที่ทำพี่วาทำให้กับลูกๆเนี่ย แล้วคนอื่นเนี่ยได้เห็นวิวแบบนี้เนี่ยยากนะ น้อยครั้งที่จะเห็นแบบนี้ มีบ้านหรูๆให้ได้ชม แล้วก็มีเรื่องของคาเฟ่ที่แบบแปลกแหวกแนวจากที่อื่นด้วย วันนี้ขอบคุณพี่วานะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า